คือว่าวันก่อนผมไปห้างมานะครับ แต่วันนั้นน่ะห้างไฟไหม้เว้ย พอผมจะหนีไปทางบันไดหนีไฟเท่านั้นแหละ บันไดแม่งหายไปเลยเว้ย โอ้โหโดนไฟไหม้หมดเลยเหรอ เปล่า บันไดหนีไฟ เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างวะ
เริ่มเย็นแล้ว
จริงดิทำไมที่ชลบุรีเพิ่งจะบ่ายสองเองอะ
กูหมายถึงอากาศไอสัตว์ เอาละนักเรียน ถ้าพระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียน
เอ้า แล้วทำไมไม่กู้กสิกรนะฮะ มีเงินหนึ่งร้อยบาท ให้มึงยืมไปห้าสิบจะเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าสิบดิ
ผิดเหลือหนึ่งร้อย
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะกูไม่ให้ยืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีเงินร้อยบาท ให้มึงยืมไปห้าสิบจะเหลือเท่าไหร่
เหลือหนึ่งร้อยเท่าเดิม
ผิดเหลือห้าสิบเพราะกูให้ยืม
แต่กูไม่เอา
เออ งั้นถูกทุยป้ากาแฟแก้วหนึ่งดิ
จ้า ได้แล้วจ้ะ
เอ้ยป้ากาแฟอะไรเนี่ย ทั้งฝุ่นทั้งหยากไย่เกาะเต็มแก้วเลยเนี่ยเอ้ย
กาแฟโบราณจ้ะลูก
อากำลังสี่ สี่กำลังดี สี่สามที สี่ทีร้อง อ๊ะอ๊ะ